ตอนเงื้อมมือของคนชั่ว
ผมจะให้เท่านี้เลยนะครับ
อืม
หวังว่าคุณจะตอบตกลงนะครับ
เออ
นี่นี่แม่ฮะ คนนั้นเขามาทำอะไรเหรอฮะแม่
เออเออคือคืออย่างนี้นะ
มีอะไรเหรอครับ
อืมเออคืออย่างนี้จ้า
อืม ว่ายังไงล่ะครับบริษัทวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์ของเราน่ะสนใจโดราเอมอนของคุณมากๆเลยนะครับ
เออเออ
ถ้าเราได้หุ่นยนต์ชั้นเยี่ยมตัวนั้นมาศึกษาเพื่อวิจัยและพัฒนาต่อไปแล้วก็มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อโลกของเราได้อย่างมหาศาลเลยนะครับจริงไหมครับ
อื
อย่าเอออย่างเดียวครับ
มแต่ว่า
เฮ้ยเขาจะมาซื้อโดราเอมอนเหรอฮะ
เออเออใช่แล้วจ้า
โดราเอมอน
เอ้ย
ทำไงดีอะ
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห
ทำใจดีๆไว้โดราเอมอน
เป็นลม
ทำใจดีๆไว้
อืมโปะเข้าไปถ้าอยากได้มากเท่าไหร่เราก็พร้อมจะจ่ายนะครับ
อืม
ไม่ได้นะ
หืม
พ่อฮะอย่าขายโดราเอมอน
งั้นไม่เป็นไรหรอกมันไม่ขายหรอก
จริงๆนะพ่อ
ก็จริงนะสิโดราเอมอนเป็นคนในครอบครัวเรา
เขายังชั่วหน่อย
ก็อย่างที่เห็นล่ะครับผมขอปฏิเสธก็แล้วกันนะครับ
หืม
เจ๋ยเออ
ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกแล้วผมจะมาโปะใหม่เอาให้เยอะกว่านี้
แต่ว่าฉันเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงอยากซื้อโดราเอมอนขนาดนั้น
ฮะทำไมเหรอ
ในโลกอนาคตนายอาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ได้เรื่องแต่สำหรับฉันน่ะนายเป็นหุ่นยนต์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ
อ๋อขอบใจนะที่ช่วยปลอบใจฉันน่ะ
จะว่าไปนายก็คอยช่วยเหลือฉันทุกเรื่องเลยนี่นะ
อืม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 
เราก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปสิจริงมะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อืม เอาละนะ
ฮะมาเลยมาเลย
คราวนี้รับให้ได้กันแล้วกันนะ
อ่าอ่าฮะ
จะปาแล้วนี่แน่
ตึกนี่แน่ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะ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 เอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนอะ แปลกจังเลยเห็นตกอยู่แถวนี้นี่นะ
อ้าวอ๋อหาลูกบอลยังไม่เจอเหรอ
ก็นายน่ะตีแรงเกินไปนะสิเห็นมา
อะไรเล่านายอยากรับไม่ได้เองต่างหากเรา
ลูกบอลน่ะอยู่ตรงนี้
ฮะ เอ๊ะแปลกจัง มันไปทางนั้นได้ยังไงกันน่ะ
ลองไปดูก่อนดีกว่านะ
แล้วตรงนี้มีบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นั่นนะที่เมื่อวานยังไม่มีเลยนี่นะ
ช้าๆทำไมรีบมาเอาซิ ว่าไงคราวนี้จะยังไง
ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษครับ
ขอโทษแล้วมันหายหรือไงแบบนี้มันต้องชดใช้มาเซ่
เออครับเท่าไหร่เหรอครับ
นี่เป็นรูปปั้นที่มีชื่อเสียงราคาหนึ่งร้อยล้านเยนฉันจะบอกให้
ใช่
ร้อยล้านเยน
ร้อยล้านเยน
จืยโดราเอมอนทำไงดีอะ
เออเออเอยฮะคงต้องปรึกษาคุณแม่ดูก่อนแล้วอ่ะ
อืมแต่คงทำอะไรไม่ได้หรอก
อืม
เออแม่ฮะผมมีเรื่องอยากรบกวน
ไม่ได้หรอกจะมาขอเงินอีกใช่ไหม
เออ มันก็ใช่แหละฮะ
เดือนนี้เงินยังไม่พอใช้อยู่ด้วย
เอานะท่าทางลูกจะเดือดร้อนมากจริงๆเออฟังดูก่อนเถอะ ไหนลองบอกพ่อมาสิถ้ามีเหตุผลจริงๆพ่ออาจจะให้ก็ได้นะ
คือผมไปเล่นเบสบอลกันและพลาดไปทำของเขาแตกเลยล่ะฮะพ่อ
งั้นเหรอต้องชดใช้เท่าไหร่ห
เออหนึ่งหนึ่ง
อืมหมื่นเยนเหรอ
หนึ่งร้อยล้านเยนนะพ่อ
ยอดมันจะว่าไงนะร้อยล้านเหรอโอ้
เออพ่อพ่อฮะทำ
เอา
ย
ใจดีๆว่าพ่อพ่อพ่อ
เออ พ่อครับเออเออแม่ครับพ่อครับเออเอา
แม่ช่วยหน่อยดิ
โอ๊ย
เอาแย่เลย
แม่ก็เป็นคน
อ่ะ มาแล้วครับว่าไงครับเราพร้อมจะจ่ายให้ร้อยล้านเยนเลยนะครับจำเป็นต้องใช้เงินไม่ใช่เหรอครับ
บอกว่าไม่ขายคือไม่ขายสิครับคุณกลับไม่ได้แล้ว
เอ้ยซึ้งใจคุณพ่อครับเอาไง
แต่ก็แปลกนะเขารู้ได้ยังไงว่าต้องใช้เงินร้อยล้านเยนน่ะ
เออเออจะว่าไปมันก็แปลกจริงๆนะ
ดีละ ลองตามไปดูสักหน่อยดีกว่า
เออเออ
งั้นกลับก่อนนะครับวันหลังจะมาใหม่
อ้าวจะไปไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามตามตามไปดู
ตามตามตาม เข้ามาที่นี่ทำไมน่ะ
ก็ไม่รู้สิลองแอบเข้าไปดูในบ้านดีกว่า
<laughs> พวกมันคงคิดไม่ถึงหรอกว่า
อืม
ฉันกับแกร่วมมือวางแผนกันเป็นอย่างดีในครั้งนี้นะ
<laughs> งั้นเราต้องขู่มันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ยังไงมันก็ไม่มีเงินถึงร้อยล้านเยนมาจ่ายเราหรอก
โดราเอมอนต้องเป็นของเราอยู่แล้วแต่นึกไม่ถึงเลยว่าไอ้ลูกปั้นราคาถูกๆจะมีประโยชน์คราวนี้
ถูก ถ้าเราได้โดราเอมอนมาแล้วไปขายให้แก๊งนั่นเราก็จะกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา
งั้นก็มาฉลองกันหน่อยดีกว่า
ก็ได้เหมือนเดิม <laughs> ฮ่าเย้
อืม
อ๋อรู้แล้วเป็นแบบนี้นี่เองอะ
ฮ่า
เฮ้ยหน่อยแน่เจ้าคนชั่ว ดีละเอาแบบนี้เลยไฟฉายคืนสภาพกับเครื่องบังคับ ชืด
อะไรเอ๊ะเอ๊ะว้าย
เฮ้
ฉันอึ๊บโอ้ยตกเก้าอี้เลย
ย โอ
อะไรกัน้เนี่ยช่วยด้วยว้าย
ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อืม
ว้ายช่วยด้วย
ฮ่าวิ่งเปิดไปเลยนี่โนบิตะช่วยฉันไว้นะเนี่ยขอบใจมากเลย
อะไรกันเล่าฉันไม่ยอมยกโดราเอมอนให้ใครหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นา
ใช่แล้วซึ้งใจโนบิตะ
<laughs> โดราเอมอน